สวัสดีค่ะ ช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวนะคะ วันนี้เรามาทำงานตักเที่ยวกันนะคะ วันนี้จะเป็นน้องซันนี่นะคะ SY 200C นะคะ ก็ลุยงานยังไม่หยุดเลยนะคะ ไม่มีเวลาพักกันเลย ทำงานแต่เช้าแล้วก็เลิกค่ำมืดนะคะ วันนี้ก็เป็นงานตักเที่ยวนะคะ วันนี้วิ่งรถ10ล้อด้วยนะคะ แล้วก็มี6ล้อด้วยนะคะ เป็นงานถมที่บ้านนะคะ ลูกค้าดีดบ้านรอเลยนะคะนี่ดินก็แข็งพอสมควรนิดหน่อยแต่ก็พอตักได้นะคะ ไม่ได้ถือกับไปแข็งมากทีมงานเสี่ยจอมนี่ทำงานหามรุ่งหามค่ำกันเลยนะคะ อันนี้ก็มีบ่อนะคะ แล้วก็หว่านปลา วันนี้ได้ปลายี่สกแล้วก็ปลานิล ปลายี่สก2ตัวนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวเล็กตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาช่อนใหญ่ ต้มกินตอนเที่ยง สู่ลูกน้องกินโอ้โหแซ่บมากอันนี้ก็จะวิ่ง2ที่นะคะ รถ6ล้อจะวิ่งเข้าหมู่บ้านเนาะ แล้วก็รถ10ล้อก็จะวิ่งไปอีกเจ้าหนึ่งนะคะ วิธีการตักดินของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็จะเลี้ยงดินเข้าบุงกีบางคนก็จะแบบตักเต็มบุงกีทีเดียวเลย นี่ไปแล้ว อย่างแรงอะคันเนี้ย อันนี้เราไปไกลไหนไหนไกลไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคนนี้อยู่ แล้วก็อยู่ใกล้บ่อน้ำด้วยก็เลยไปไหนไกลไม่ได้ เล่นดินนี่ของชอบเขาเลย รถแมคโครก็เพิ่งถอยมาใหม่อีก รถดำก็เพิ่งถอยมาให้ใหม่อีก ใครดูคลิปนี้นะคะ หนูว่าจะสร้างช่องขึ้นมาใหม่แบบ ชื่อว่าแมคโครแม่ลูกอ่อน เพราะว่าไปไหนก็คือมีลูกไปด้วยตลอด ดีไหมคะ ถ้าว่าดีก็คอมเมนต์บอกหนูด้วย จะได้แบบไปช่วยหนูติดตาม ช่วยไปติดตามช่องใหม่ของหนูนะคะ ไม่แน่อาจจะสร้างช่องเพิ่มแบบว่า ชื่อช่องแมคโครแม่ลูกอ่อน อันนี้ก็เป็น6ล้อ แล้วก็จะมี10ล้ออีกคันหนึ่งนะคะ รถ10ล้อวันนี้มี3คัน 6ล้อก็2คันนะคะ ดูความซนของมันอะ ความซนของคุณเจตอะ ลุยไปทั่วเลยอะ สุดยอดมากคนนี้ รองเท้าก็ใส่ไม่ได้ มดกัด เป็นแผลเปื่อยอีก แต่รองเท้าก็ แผลเปื่อยเข้าไปใหญ่ แล้วเป็นคนที่ทนมากเป็นเด็กที่ทนมาก ดูมันดูมัน อ้าวอ้าว อย่างซนอะ แล้วคือห่างไม่ได้นะคะ ถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยก็คือห่างไม่ได้ด้วย เพราะว่าวิ่งไวมาก แม่ก็อยากถ่าย ลูกก็ดื้อจัด มันกี่มันใหญ่ด้วยเนาะ มันก็ตักแบบสะใจเลยอะ อ่ะตรงนั้นแหละ โอ้ย หมดวัน มานี่แล้ว เมื่อกี้ต้องได้เดินไปจับนู่นน่ะ เดินไปนู่นน่ะ โอ้มาไวมาก รถหกล้อด้วยมันเปรียวเนาะ มัน วิ่งเข้าซอยเข้าอะไรมันก็จะเปรียว เปรียวกว่ารถ10 ล้อ ค่ะยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่องเสี่ยจอมแมคโครสายเขียวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะคะ ไม่แน่อาจจะมีช่องใหม่เร็วๆนี้นะคะ ช่องแมคโครแม่ลูกอ่อน นี่ คนนี้เลย ยังไงก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ